เป็นงานเกี่ยวกับการฉีดพลาสติกค่ะ
ผมอยู่แผนกชุบด้วยไฟฟ้าครับ
ทำเกี่ยวกับแบบงาน machining แล้วก็เป็นงานออกแบบชิ้นงานครับผม
เป็นงานด้านผลิตชิ้นส่วนรถยนต์ค่ะในส่วนของงานฉีดพลาสติกค่ะ
ก่อนเดินทางไปประเทศญี่ปุ่น จะให้ผู้ฝึกงานออกมาบรรยายเกี่ยวกับงานและบริษัทของตนเป็นภาษาญี่ปุ่น
ถ้าใครสนใจสมัครเพื่ออยากพัฒนาตัวเองนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านภาษาด้านกฎระเบียบ เพื่อฝึกทักษะตัวเองให้ดียิ่งขึ้นแนะนำให้มาโครงการนี้ค่ะ
การมาเรียนที่ศูนย์นะครับได้อะไรหลาย ๆ อย่างครับคนที่ไม่มีประสบการณ์ภาษาญี่ปุ่นมาก่อนก็จะได้เรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นครับ
น้องๆคนไหนที่ยังตัดสินใจลังเลอยู่ไม่ต้องลังเลนะครับเข้ามาได้เลยครับไม่ต้องกลัวว่าจะเรียนไม่ได้จะสอบไม่ผ่าน มีเพื่อนๆมี คุณครูอาจารย์คอยแนะคอยแนะนำให้คำปรึกษาอยู่ครับไม่ต้องกลัวครับเข้ามาก่อน เราไม่ลองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำได้หรือเปล่าคนอื่นทำได้เราต้องทำได้ครับ